สวัสดีค่ะ หมอพิ้งกี้นะคะ เป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเส้นผมและหนังศีรษะนะคะ อยู่ที่แผนก สาม เอ็ม Hair Transplant โรงพยาบาล Masterpiece ค่ะ ค่ะ ก็งานล่าสุดเลยนะคะ มันจะเป็นงานอบรมแพทย์ปลูกผมนะคะ ในหมู่ประเทศเอเชียนะคะ ที่ปีนี้จัดขึ้นที่ประเทศจีนนะคะ ก็สิ่งที่หมอได้ไปเรียนรู้มาในรอบนี้เนี่ยบอกก่อนเลยว่าที่จีนนะคะเขาก้าวล้ำเรื่องเทคโนโลยีมากๆค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในงานนะคะก็จะมีการออกบูธของผลิตภัณฑ์ต่างๆเนาะไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่เครื่องเจาะนะคะ เครื่องเก็บผมแบบใหม่ๆนะคะ ที่มีแม้กระทั่งการนำเทคโนโลยีที่เอาหุ่นยนต์เข้ามาเนาะแล้วก็เป็นหุ่นยนต์เนี่ยเป็นคนเจาะรากผมของคนไข้ออกมาทีละรากทีละราก ซึ่งเดี๋ยวนี้หุ่นยนต์เนี่ยมีความเขาเรียกว่าชำนาญแล้วก็แม่นยำขึ้นมากกว่าสมัยก่อนนะคะ นอกเหนือจากหุ่นยนต์นะคะที่เป็นเทคโนโลยีใหม่แล้วนะยังมีรวมถึงนะคะเป็นตัวยานะคะวิตามินผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมต่างๆ ก็มีคนเอาออกมาแชร์กันในงานเยอะมากๆเนาะนอกเหนือจากเรื่องเทคโนโลยีในงานนี้แล้วนะคะเหล่า speaker นะคะอาจารย์เนาะทุกคนเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเส้นผมและหนังศีรษะกันมานานมากๆ แล้วก็มีการนำเอา paper จากหลายๆ topic มาแชร์กันนะแล้วสุดท้ายนะคะสิ่งที่หมอได้ไปเรียนที่ประเทศจีนนะครั้งล่าสุดเนี่ยค่ะก็มีโอกาสนะคะได้ไปดูเป็นเขาเรียกว่าเป็น live demonstration เนาะหรือว่าเป็นการทำ surgery หรือเป็นการปลูกผมเนี่ยปลูกคิ้วปลูกหนวดปลูกเขาให้เราดูกันแบบสดๆเลยนะคะซึ่งสิ่งที่หมอได้เรียนจากที่ประเทศจีนเนี่ยแน่นอนเลยว่าหนึ่งความชำนาญของประเทศจีนคือสูงมากเพราะว่าแต่ละเขาเรียกว่าแต่ละโรงพยาบาลเนี่ยเขาจะมีคนไข้อยู่ค่อนข้างเยอะมากๆเพราะว่าประชากรเขาเยอะกว่าบ้านเราเยอะเนาะนอกเหนือจากนั้นนะคะก็ยังจะมีการวิธีการสาธิตนะคะหนึ่งอย่างตั้งแต่เป็นหมอปลูกผมมาเนี่ยไม่เคยเห็นที่ไหนแล้วก็ไม่ว่าจะไปประชุมที่ไหนหรือประเทศไหนก็ไม่เคยมีใครทำมาก่อนนั่นคือการปลูกขนตาค่ะซึ่งตอนนี้ประเทศจีนทำได้แล้วตอนนั้นบอกเลยว่า Amazing มากๆแล้วก็พอได้เข้าไปดูนะคะก็ คิดว่าน่าสนใจเนาะเพราะว่าจริงๆเนี่ยบ้านเราเนี่ยด้วยกรรมพันธุ์คนพื้นฐานคนเอเชียนะคะเราเป็นคนไม่ค่อยมีขนตากันเท่าไหร่แล้วก็ส่วนใหญ่ก็ต้องไปต่อขนตาถาวรซึ่งเพิ่งจะมีข่าวไปใช่ไหมคะว่าต่อขนตาถาวรแล้วเกือบทำให้ตาบอดเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้อาจจะเป็นเทคโนโลยีใหม่ๆที่อาจจะเข้ามาแก้ปัญหาตรงนี้ได้ค่ะ บอกเลยว่ามีโอกาสค่ะเพราะว่าตอนหมอได้ไปดูนะคะจริงๆถามว่าทำยากไหมทำไม่ยากเลยค่ะเนาะแล้วก็ใช้หลักการเดียวกันกับการปลูกผมเลยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะเดี๋ยวหมอจะต้องขอเวลาอีกสักหน่อยเนาะขอไปศึกษาข้อดีข้อเสียของการปลูกขนตาก่อนว่าเวลาที่เราเอามาทำกับคนไข้จริงๆแล้วเนี่ยค่ะผลลัพธ์มันออกมาดีไหมมันออกมาเนียนเป็นธรรมชาติหรือเปล่าแล้วก็เรามาติดตามเฟสถัดไปกันนะคะว่าเมื่อไหร่เนี่ยหมอกี้จะถึงเริ่มทำหัตถการการปลูกขนตาติดตามกันได้ที่แผนก สาม เอ็ม Hair Transplant โรงพยาบาล Masterpiece เท่านั้นนะคะ